สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้หัวข้ออย่ากังวลแต่จงวางใจ ท่านอาจารย์สันติแดงเรือนเป็นผู้ที่เขียนดีโวชั่นในเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ30ถึงข้อ34ภายใต้หัวข้ออย่ากังวลแต่จงวางใจ อย่ากังวลแต่จงวางใจมัทธิวบทที่6ข้อ30ถึงข้อ34โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ และถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้พวกมีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายและอย่ากล่าวว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พี่น้องครับข้อหลักในวันนี้ อยู่ในข้อที่33นะครับ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ในข้อ34ครับเพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว พี่น้องครับพระเยซูสอนเหล่าสาวกของพระองค์ว่าอย่ากังวล อย่ากระวนกระวาย อย่ากระวนกระวายอย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆในชีวิตนี้ พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าทรงห่วงใยพวกเขาและพระเจ้าจะดูแลพวกเขา ฉันใดฉันนั้นครับพระเจ้าทรงห่วงใยพวกเราและจะทรงดูแลพวกเรา แท้จริงแล้วความกังวลนั้นก็เป็นอารมณ์ธรรมชาติของมนุษย์ เรามักจะกังวลเกี่ยวเรื่องอนาคต การเงิน ความสัมพันธ์สุขภาพ และอะไรก็ตามที่ไม่แน่นอนในอนาคต ความกังวลนั้นทำให้เราเครียดครับ ความกังวลทำให้เราวิตก ความกังวลทำให้เรารู้สึกหดหู่ บางทีก็ท้อแท้ท้อถอยท้อใจสิ้นหวังครับ แต่พี่น้องครับพระเยซูเข้าใจความรู้สึกของเรา พระเยซูห่วงใยเราพระเยซูรู้ถึงความกังวลของเรา พระองค์จึงตรัสว่า นกในอากาศไม่ได้หว่านพืชไม่ได้เก็บเกี่ยว ไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงดูมัน พี่น้องครับคำว่าพระบิดา ทรงเลี้ยงดู เป็นสิ่งที่ประทับใจผมมากครับ เวลาที่ผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ ผมมีความรู้สึกว่าพระเจ้าซึ่งเป็นคุณพ่อของเราบนสวรรค์นั้นพระองค์เลี้ยงดูนกอย่างไร พระองค์ก็ทรงเลี้ยงดูพวกเราอย่างนั้น ดอกไม้ในทุ่งนาเติบโตโดยไม่ทำงานหรือทอผ้า แต่กษัตริย์โซโลมอนเองก็ยังสวมเสื้อผ้าที่งดงามกว่าดอกไม้เหล่านั้นไม่ได้ กษัตริย์โซโลมอนสวม ชุดต่างๆเสื้อผ้าของพระองค์ท่านงดงามมากนะครับแต่มันก็ยังไม่อาจงดงามมากกว่าดอกไม้ที่พระเจ้าสร้าง ดอกไม้นั้นก็เติบโตโดยไม่ต้องทำงาน เขาไม่ต้องทอผ้า เขาไม่ต้องตะเกียกตะกายขวนขวายได้มา แต่พระเจ้าประทานให้ครับ ฉันใดฉันนั้นชีวิตของเราถ้าเราวางอยู่ บนความไว้วางใจพระเจ้า บนความศรัทธาในพระองค์ พระเจ้าจะดูแลเลี้ยงดูเราเสมอ พี่น้องครับคนชอบธรรมไม่อดตายนะครับ พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่า เราทั้งหลายมีคุณค่ามาก เรามีค่าต่อพระเจ้ามาก พระองค์ทรงดูแลนกและดอกไม้อย่างไร พระองค์จะทรงดูแลเราอย่างนั้น แม้ว่าดอกไม้นกอาจจะไม่มีค่าสำหรับมนุษย์ แต่พระองค์ดูแลเรา อย่างเรามีค่ามากครับ พระองค์ดูแลเราด้วยความรักและความเมตตาของพระองค์ พี่น้องครับโปรดอย่าลืมนะครับว่าความเมตตาคืออะไร ความเมตตาคือสิ่งไม่ดีที่เราสมควรได้รับแต่เราไม่ต้องได้รับเพราะเรารับความเมตตาแล้ว เราจึงไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนไม่ดีแต่พระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งทุกสิ่งจะร่วมกันก่อเกิดผลดีกับผู้ที่รักพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับเราควรจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดต่างหากพระคัมภีร์บอกครับว่าให้เราที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนครับ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พี่น้องครับเราควรที่จะโฟกัสจดจ่อเน้น กับสิ่งที่สำคัญนั่นคือแผ่นดินของพระเจ้าครับ เน้นสิ่งที่อยู่เบื้องบนคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบน ก่อนสิ่งที่อยู่เบื้องล่างแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรา สามารถทำได้ สิ่งสำคัญ แผ่นดินของพระเจ้าแล้ว ด้วยความไว้วางใจพระองค์ ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เราควรแบ่งปันความกังวลของเรา กับพระเจ้า เราควรที่จะอธิษฐานทูลขอเพราะพระองค์ตรัสว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะและเปิดให้กับเขา เราควรแบ่งปันความกังวลของเรา กับคนที่เราไว้วางใจได้นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ และยังมีมนุษย์ยังมีคนบางคนที่เราอาจจะไว้วางใจเขาได้ ตัวเขาฟังเราเขาเข้าใจเราเขาอธิษฐานเผื่อเราเขารักเรา คนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่พระเจ้าส่งมา เพื่อที่เราจะแบ่งปันความกังวล และเขาอธิษฐานเผื่อเรา เขารักเราเขาจดจ่ออยู่กับเราเขาให้เวลากับเราเขาเป็นคนที่สร้างเราเขาเป็นพี่เลี้ยงเราพี่น้องครับ เราสามารถแบ่งปันความกังวลของเรากับคนที่เราไว้วางใจเขาได้ พวกเขาสามารถให้การสนับสนุน และคำแนะนำกับเราได้ เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเราก็จะพบว่าความกังวลของเราลดลงครับ และเราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้และมั่นใจในความรักและความเมตตาของพระองค์อย่าลืมว่าความเมตตานั้นคือสิ่งที่ไม่ดีที่เราควรได้รับแต่เราไม่ได้ เพราะความเมตตาของพระเจ้านี่แหละครับสิ่งไม่ดีที่เราสมควรได้รับแต่ไม่ได้ ไม่ต้องรับนั่นคือความเมตตาจากพระเจ้านั่นคือการที่ยกโทษบาปการยกโทษบาปคือพระเมตตาการได้รับชีวิตนิรันดร์คือพระคุณ ฉะนั้นพี่น้องครับทางที่ดีกว่าก็คือว่าเราจะต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและนี่คือทางที่ดีที่สุดนะครับการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน นี่คือ priority นี่การจัดระดับความสำคัญก่อนหลังนะครับว่า เราต้องเลือกพระองค์มาก่อน ก่อนสิ่งอื่นใดครับ แล้ว ชีวิตเราก็จะปราศจากรูปเคารพ เพราะว่าเรามีพระเจ้า เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งของชีวิตของเราอย่างอื่นเป็นเบอร์ต่อๆไปนะครับดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเรานะครับขอเราเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้า และรู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลายเราสามารถที่จะมอบความกังวลมอบความเป็นห่วงมอบความโดดเดี่ยวมอบความหงอยเหงา มอบความซึมเศร้าให้กับพระเจ้าได้เพราะพระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลายขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ขออธิษฐานเผื่อสำหรับความกังวลหรือผู้ที่มีความกังวล ในชีวิต เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะดำรงชีวิตประจำวันด้วยความไว้วางใจพระองค์ เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ขอบคุณพระเจ้า เมื่อข้าพเจ้าหลายไว้วางใจพระองค์ข้าพเจ้าหลายจะพบกับความรักของพระองค์พบกับความเมตตาของพระองค์และจะพบว่าความกังวลของข้าพเจ้าหลายนั้น ได้มอบไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ขอพระองค์หยิบยกเอาความกังวลความห่วงใยความเครียด สิ่งต่างที่ไม่ดีที่ขัดขวางการเติบโตฝ่ายวิญญาณของข้าพงหลายนั้นขอพระเจ้าหยิบยกออกไปในพระนามของพระเยซูเจ้าชาวนาซาเรตที่สิ่งเหล่านี้จะได้รับการประกาศว่ามันไม่มีสิทธิ์มีส่วน ในชีวิตของข้าพงหลายอีกต่อไปแล้วข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายไว้วางใจพระองค์เพราะว่าเรา มีค่าต่อ สายพระเนตรของพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดพระองค์ทรงรักข้าพงหลายและข้าพงหลายเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์จึงขออธิษฐานมอบชีวิตของข้าพหลายให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ ในการไว้วางใจพระองค์เพื่อที่ข้าพหลายจะรับพร รับการจัดเตรียมที่มาจากพระองค์ตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ